สวัสดีครับเพื่อนช่างทุกท่าน วันนี้มี เคส แล้วก็มีเครื่องมือดีๆ ที่ผมมีอยู่นะครับ มา ทำการ test ให้ดูว่า เจ้าตัว TPS นะครับหน้างานจริงนะครับ หน้างานจริงของรถ เวฟ 110i นะครับ มีปัญหาที่แรกก็ บอกลูกค้าไปแล้วแหละว่าวัดแรงดันปั๊มติ๊กไม่ถึงขับแล้วก็มีวูบนะครับ บิดก็ สะดุด วูบนะครับ ทีนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ ก็เลย จะใช้เจ้าตัว EFI นะครับ คู่กับเจ้าตัวด็อกเตอร์นะครับ ขอ นี่ครับ มันจะมีอุปกรณ์ก็ใช้ไฟ จ่ายเข้าจากแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ มีสายปลั๊กนะครับ มีปลั๊กต่างๆ ให้มาพร้อมนะครับ จะเป็นตัว TPS หรือเป็นตัว Map Sensor 5 สายหรือ 3 สาย เอาง่ายๆนะครับ มาให้พร้อมนะครับ TPS นะครับ เนี่ยมันจะมีสาย มาให้ครบชุดเลยนะครับ มาดูหน้าด็อกเตอร์นะครับ ใช้งานคู่กับด็อกเตอร์นะครับ ตัว EFI ทีนี้เราจะมา เช็ค ไปหัวข้อที่ 4 นะครับ ตรวจเช็คอุปกรณ์นะครับ มันจะขึ้นมา 3 หัวข้อนะครับ 3 หัวข้อ จะใช้หัวข้อแรกทดสอบ ใช้หัวข้อที่ 2 โทษทีนะครับ ทดสอบเซ็นเซอร์นะครับ ตามตัว โอเค ก็จะมี 2.1 2.2 2.3 2.4 ใช้ 2.1 ครับ เซ็นเซอร์เรือนลิ้นเร่งนะครับ โอเค นะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ขออนุญาต ทีนี้ ผมจะมีตัวเซ็นเซอร์ที่ใช้ได้เป็นของใหม่นะครับ ขอปรับกล้องนิดนึงนะครับ เอางี้เลย นะครับ เห็นตัวเลขไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเลข ที่ใช้ได้นะครับ ที่ใช้ได้ก็คือตัวเลขจะอยู่ นะครับ เปอร์เซ็นต์ของ TPS จะอยู่ที่0นะครับ จะอยู่ที่0 0.0 นะครับ แล้วก็ แรงดันไฟฟ้านะครับ จะอยู่ประมาณนี้ครับ 0.3839 35 ประมาณนี้ครับ จะอยู่ปกติอันนี้คือ ตัวใหม่ที่ใช้ได้นะครับ ทีนี้ ผมจะ มาเทส กับ เซ็นเซอร์ที่ติดกับรถเลยนะครับ โอเค ขออนุญาตห้อยไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับ ปรับกล้อง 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 นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ใช้กับตัวรถเลย โดยที่ไม่ต้องถอดเซ็นเซอร์ออกมานะครับ แล้วก็ไม่ต้องเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ใช้ไฟเลี้ยงจาก แบตเตอรี่ให้อยู่แล้วนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ผมขอปิดไฟนิดนึง โอเค นะครับ อันนี้คือยังไม่เปิดคันเร่งนะครับ จะค้างอยู่ที่ 49% แล้วก็ กำลังไฟสีแดงนี้นะครับ 2.40 นะครับ แตกต่างกับตัวที่ใช้ได้ที่ให้ดู เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดคันเร่งดู นะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขจะสวิง อันนี้สุดแล้วนะครับ บิดสุดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลข อันนี้ปล่อย ค่อยๆปล่อยนะครับ ตัวเลขแปลกไหมครับ ค้างแล้วก็ บิดเพิ่ม ตัวเลขจะไม่ไป ถึง 70 กว่า นะครับ อันนี้คือบิดสุดกำลัง แรงดันไฟฟ้าก็จะตกลงมา เหลืออยู่ 0.5 อันนี้คือ ตัว TPS มีปัญหาแน่นอนครับ บิดก็ มีสะดุดมีวูบแน่นอนครับ รับรองขับไม่ดีแน่นอน นอกเหนือจากปั๊มติ๊กแล้วก็หัวฉีดมีปัญหา ตัวนี้ ต้องมาเช็คด้วยนะครับ ด้วยเครื่องมือที่ ตรงจุดนะครับ ตัว EFI ตัวนี้ โอเค ก็สะดวกครับ ใช้งานง่ายนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ยังไม่เปิดคันเร่งนะครับ ยังค้างอยู่ เดี๋ยวผมจะถอด ตัวติดกับรถอีกครั้งหนึ่ง เนี่ย อันนี้คือตัวที่ใช้ได้นะครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขจะอยู่ที่ ตัว TPS ตัวเปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่0นะครับ ตัวแรงดันไฟฟ้าจะอยู่ที่ 0.3 นะครับ แล้วก็ ลองเปิดคันเร่งดู โดยการหมุนนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้คือตัวที่ใช้ได้นะครับ อันนี้จำลองจากการบิดสุดนะครับ บิดสุดอยู่ที่เท่าไหร่ 69 70 ประมาณนี้ครับ เนี่ยคือตัวที่ใช้ได้แล้วก็แรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 3.3 นี่ครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ มันจะกลับมาที่ศูนย์เหมือนเดิม ซึ่งแตกต่างกับตัวที่ติดรถนะครับ ตัวที่ติดรถแสดงว่าเสียแน่นอนครับ เนี่ยมันจะง่ายอย่างนี้นะครับ ถ้ามีเครื่องมือนะครับ โอเค คลิปนี้ ขอบคุณครับ